สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีกับทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์เป็นอย่างดีเรื่อยมา ในเดือนกันยายนนี้นะครับ จะมีดาวหลายดวงเลยนะ ที่จะทำการเคลื่อนย้ายย้ายราศีเนี่ยหลายดวงมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ดาวใหญ่ๆนะครับ อย่างพระเอกของเราเนี่ยคือดาวพระพฤหัส ซึ่งจะย้ายในช่วงปลายเดือน จะมีดาวอาทิตย์นะครับ ย้ายประมาณวันที่สิบเจ็ดกันยา ดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายแปดกันยานะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีดาวพระอังคารนะครับ ย้ายวันที่หกกันยา แล้วก็ทางด้านของดาวพระเกตเนี่ยย้ายวันที่สามกันยานะครับ ไล่เรียงกันมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนเดือนนี้นะ ดาวที่ย้ายเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะมีเป็นดาวใหญ่หน่อยนะ ทำให้เกิดผลในระยะยาวๆกับ ทุกๆลัคนาราศีเลย แต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะได้รับผลอิทธิพลอย่างไรในการย้ายของดวงดาวห้าดวงนะครับ ในครั้งนี้บ้างก็เดี๋ยวมาติดตามฟังกันภายในคลิปกัน สิ่งใดที่พลาดไปแล้ว พระพุทธเจ้าบอกให้ลืมเสียทุกอย่าง อย่าเฝ้าตามคิดถึงมันให้มุ่งทำแต่ความดี เดี๋ยวก็จะดีเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับ ราศีเมษเนี่ยนะครับ ดาวเจ้าเรือนคือทางด้านของดาวพระอังคาร ซึ่งช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกันยายนเนี่ยวันที่หกกันยา ดาวพระอังคารจะทำการย้ายเรือน พอดาวพระอังคารจะทำการย้ายเรือนไปตกอยู่ในเรือนของอรินะ เรือนของอริเนี่ย อริเนี่ยมันหมายถึงความเจ็บป่วย ความ ทุกข์นะครับ มีปัญหาต่างๆนานาเข้ามานะ อันนี้ทายถึงสภาวะร่างกาย เพราะฉะนั้นเดือนกันยายนเป็นเดือนหลักๆเลยนะ ที่ชาวราศีเมษจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นกับเรือนชะตาของตัวเราเองนะ ในส่วนส่วนนี้เกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากต้องระมัดระวังจากของรอบตัวของใกล้ชิดของเล็กๆน้อยๆนะ กระเป๋าตังแบงก์เงินทอนเหรียญธนบัตรอะไรต่างๆ ที่ จะต้องระมัดระวังในเรื่องที่จะเป็นตัวสื่อนะในการนำพาเชื้อโรคเชื้อภัยอะไรต่างๆมาให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะเดือนนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นหลักๆนะครับ ทีนี้เนี่ยดาวพระอังคารพอไปตกอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะยังหมายถึงอะไรได้อีก หมายถึงว่าเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับ จะต้องนะสมมติค้าขายนะค้าขายต้องดูสินค้าให้ดีเป็นพิเศษนะทั้งขายทั้งรับสินค้าอะไรมาเนี่ยต้องตรวจเช็คตรวจสอบหลายๆครั้งหลายๆขั้นหลายตอนหลายรอบหน่อยนะ ดูว่ามีคุณภาพไหม ดูว่า มีอะไรเสียหายชำรุดไหมเพราะบางทีเนี่ยนะบางทีค้าขายไงมีเกณฑ์ได้รับของมาบางส่วนบางชิ้นเนี่ยมันเสียหายมันหักพังต้องส่งคืนต้องเคลมถ้าเราไม่ตรวจก่อนไม่ตรวจสอบดูแลก่อนเดี๋ยวเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้หรือว่าเสียสินค้านะที่จะเอามาค้าขายมาทำกำไรได้ไปแบบฟรีๆอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรนะครับทีนี้ในส่วนต่อมา เป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังในการของการมีปากเสียงแล้วกัน นะข้อดีก็มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด ระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงปากเสียงระหว่างเรากับลูกจ้างนะบางทีลูกจ้างทำอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงในเรื่องของวาจากันสักช่วงจังหวะหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะต้องระมัดระวังอะไรที่ถ้าใครมีสติดีคุมสติดีเนี่ยตามหลักพุทธนะ ใช้หลักพุทธยึดเหนี่ยวนะครับมีสตินะไปเรื่อยๆเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แก้ไขได้ทันนะครับหรือว่าเวลามันเกิดปัญหามาแล้วเนี่ยยังไงก็เคลียร์ปัญหาได้อย่างหมดจดนั่นเองนะครับเพราะเป็นเดือนที่เราต้องไปลุยไงลุยกับปัญหาทุกอย่างลุยกับปัญหารอบตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทีนี้พอมาพูดถึงในเรื่องของดาวดวงอื่นกันบ้างนะครับ ดาวทางด้านของ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะเดี๋ยวก็จะโคจรย้ายมาในช่องเดียวกันเนี่ยนะครับในช่องอริเช่นเดียวกัน ดาวอาทิตย์เนี่ยนะมาจากช่องของปุตตะใช่ไหมปุตตะมาตกในภพอริแล้วก็ไปดูไง เราเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะทำอ่าเหมือน เสียเงินเสียทองเกิดขึ้นนะเสียเงินเสียทอง อ่ามีรายจ่ายต่างๆนานาเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่นอยากจะได้ของใหม่อยากจะซื้อของใหม่อันนี้ก็จะเป็นการเสียเงินเสียทองออกไปไงได้แล้วได้ของกลับเข้ามา ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะมันมีทางด้านของดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตที่ย้ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะครับพระเกตเนี่ยไปอยู่ในภพในเรือนของภพพันธุทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างนะอันนี้หมายถึงดวงคนก่อนนะ ภายในบ้านเรือนนะครับภายในอาคารภายในบ้านของตัวเองเนี่ย เลยทำให้อะไรเสียทรัพย์ไปในการซื้อของใหม่อันนี้เข้ามานะก็กลายเป็นเรื่องดีนะครับและเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าอะไรเราเห็นจุดบกพร่องต่างๆนานาเนี่ยมันเกิดขึ้น นะเห็นนู่นก็หงุดหงิดเห็นนี่ก็หงุดหงิดเกิดขึ้น เราก็ต้องเข้าไปแก้ไขนะเข้าไปเคลียร์เข้าไปเนี่ยบางครั้งมันก็เลยทำให้เป็นเหตุมีเรื่องเสียเงินเสียทองเสียตังอะไรแบบนี้นะครับมีเข้ามานะอันนี้จากผลเหตุจากดาวทั้งสามดวงนะครับแต่ข้อดีคืออะไร เมื่อดาวเราเนี่ยนะครับทำการเคลื่อนย้ายราศี นะปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นนะอย่างปัญหาที่มีความขัดแย้งกับบริวารนี้นะสมมติอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นแม่เป็นพ่อบริลูกเนี่ยนะสร้างปัญหานะลูกสร้างความตึงเครียดเรานะไปพูดไปคุยเนี่ยกลับกลายกลายเป็นทะเลาะกันมีปัญหาความตึงตึงเครียดน้ำตาตกนะมีเรื่องทุกข์เข้ามาปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็จะทยอยทยอยนะทยอยทิ้งออกไปทยอยทิ้งออกไปทยอยเทออกไป ด้วยอะไรด้วยปัญญานะครับด้วยความรู้ด้วยการ วางแผนต่างๆนานาของชาวลัคนาราศีเมษเองนี่แหละในการเคลียร์ปัญหาระหว่างเรากับลูกระหว่างเรากับบริวารเนี่ยนะครับดาวมันถึงเตือนออกมาว่าเดี๋ยวปัญหามันจะทยอยออกไปทยอยออกไปนะครับแต่ในเรื่องของที่เตือนมานะปากสงปากเสียงอะไรก็ต้องระมัดระวังนะในเดือนนี้ด้วยนะครับแล้วเรื่องของสุขภาพนะเดือนนี้นะอันนี้ย้ำนะครับเรื่องของสุขภาพ จากการที่ดาวย้ายในลักษณะแบบนี้นะครับ มาพูดถึงดาวพระอาทิตย์กันบ้างนะเมื่อกี้พูดไปแล้วส่วนหนึ่งดาวพระอาทิตย์พอย้ายไปในลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า เป็นเดือนที่จะต้องบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษนะ อย่าเพิ่งเริ่มต้น อะไรใหม่ๆเข้ามาในเดือนนี้เลยเดี๋ยวปัญหามันจะถาโถมเข้ามาเขาเรียกเป็นดินพอกหางหมูเรามาเคลียร์ของเก่าก่อนเนี่ยเพราะว่าลัคนาอังคารเนี่ยคือดาวประจำเจ้าเรือนของเมษเนี่ยไปตกอยู่ในเรือนอริมาลุยปัญหามาเคลียร์ของเก่ามันแล้วมันจะคลายได้ทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะนะครับทำไปเถอะทำไปแบบ โดยใช้แบบองค์ความรู้อะไรต่างๆนะครับที่มีเข้ามาเพราะมีดาวพฤหัสนะครับโยกหลังให้เรือนชะตาอยู่ในช่วง เดือนกันยายนตลอดทั้งเดือนแต่เดี๋ยวพอพฤหัสย้ายปลายเดือนเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ต่างๆนานาเกิดขึ้นนะโดยภาพรวมแล้วผมก็พูดแยกเฉพาะดาวพฤหัสเลยนะที่แยกออกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ลองย้อนไปฟังนะครับในส่วนนั้นคือดาวพฤหัส นะที่พระพฤหัสอ่ะเพราะนั้นเดือนนี้นะทำอะไรเนี่ยรีบแก้ไขนะรีบเป็นลุยรีบไปแก้ไขก่อนที่ดาวมันจะย้ายเรือนนะทำให้มีปัญหาภาวะต่างๆนานาเกิดกลับขึ้นมาให้กับชาวราศีเมษมากกว่านี้นะเพราะนั้นพอดาวลักษณะนี้เรารู้แล้วเราช่วงชิงโอกาสเราไปลุยแก้ไขปัญหาอะไรมีรีบเคลียร์รีบเคลียร์รีบเคลียร์อย่าปล่อยค้างคางานเก่างานค้างเนี่ยนะรีบเคลียร์ให้หมดเลยนะ พอในช่วงปลายปลายเดือนถูกไหมพระรหัสย้ายมาเนี่ยเพราะพระรหัสย้ายกลับมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเถอะ ปัญหาอยู่ดีๆก็มี งานงอกนะงานงอกเข้ามาแล้วต้องทำสวนนู้นต้องทำสวนนี้มีความขัดแย้งต่างๆนานาเกิดขึ้นมานะรายละเอียดก็มีเหตุผลหลายอย่างเลยพอพูดไปแล้วไงเดี๋ยวคนฟังแล้วเดี๋ยวหาว่าฟังซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวปัญหาการงานเนี่ยมันจะตามเข้ามาอีกในช่วงปลายๆเดือนนะเกิดขึ้นมาช่วง กันยายนเนี่ยยังถือเป็นว่าภาวะหนักนะภาวะหนักในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆบางทีเครียดไงพอบางทีเครียดแล้วพอมันเกิดความกดดัน มันก็ เหมือนระบายไปกับคนรอบตัวคนรอบตัวก็เกิดความทุกข์ต่างๆนานากลับเข้ามานะเกิดขึ้นกับเขาไปด้วยเพราะนั้นเมษต้องระมัดระวังอารมณ์ของเราหน่อยนะช่วงนี้เป็นเดือนแกว่งๆนะเดือนนี้เป็นเดือนแกว่งๆทีนี้พระเกศเนี่ยนะครับที่ไปอยู่ในเรือนตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเข้ามาแล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าลัคนาราศีเมษเนี่ยคิดอะไรไม่ออกนะเข้าทางพุทธเลยเข้าทางธรรมเลยนะครับหรือเข้าตามหลักศาสนาของแต่ละบุคคลคือไป สงบนิ่งในห้องพระบ้างอยู่บ้านนั่งคิดนั่งอะไรหามุมสงบนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนั่นแหละนะก็จะได้พรดีๆกลับมาบางทีมันมีช่องทางเลยนะสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมีช่องทางเกิดขึ้นนะครับอยู่ดีคิดออกว่าจะทำยังไงจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะอันนี้คือดวงของลัคนาราศีเมษสมควรเลยนะที่จะอยู่บ้านแล้วก็อยู่หมายถึงอยู่บ้านทำภาวนาทำสมาธิอยู่ที่บ้านเนี้ยเติมบุญเติมเติมเติมกุศลเข้าไป แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยฉันไม่เอาเลยนะสายวัตถุมงคลสายพระเครื่องสายพระพุทธรูปจะไม่เอาเลยฉันเดินทางสายกลางเลยปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเดียวอันนี้ก็ก็ดีนะแต่ถ้าบอกว่าที่บ้านไม่มีล่ะเป็นยังไง มีสิครับที่บ้านทุกคนมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุดนะอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็คือพันธุนะพันธุที่แปลว่ามารดาพระเกศเข้าพันธุเนี่ยไปขอพรมารดานะครับ เติมบุญเติมกุศลจากพรดีๆของมารดานั่นแหละ ก็จะได้พรดีๆกลับมาเดี๋ยวจะมีช่องทางดีๆเกิดขึ้นให้กับเมษทุกคนเพราะนั้นบุญกตัญญูเนี่ยนะอย่าลืมนะก็เป็นบุญที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะครับเป็นเดือนที่เหมือนกตัญญูกับบิดามารดาแล้วจะมีคุณดีๆมีช่องทางดีๆกลับมาให้ชาวเมษนั้นดีเสมอๆตลอดทั้งเดือนนะพระราหูนะ ยังคงค้นทรัพย์นะครับเรือนชะตาอยู่ก็จริงอยู่นะแต่ว่าเดือนนี้นะมันมีการพลิกแพลงต่างๆนานาเกิดขึ้นพลิกแพลงตรงที่ว่านะถ้าชาวเมษเนี่ยตั้งสติรับมือดีๆเนี่ยดาวอย่างดาวพระอังคารที่ย้ายโคจรเข้ามามาทำมุมตีโกนเกิดขึ้นแล้วตีโกนอะไรตีโกนการเงินกับพระราหูกับดาวพระเสาร์นะครับอังคารราหูเสาร์นะผมก็มองว่า นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งต่างๆนานาเกิดขึ้นนะในเรื่องของการงานในเรื่องปัญหาต่างๆ แต่ว่ามันเป็นเดือนที่สามารถนะครับหาผลประโยชน์ต่างๆนานากลับเข้ามาได้ด้วยนะมันเหมือนแบบว่ามันขัดแย้งนะมันขัดแย้งมันเหนื่อยมันตะทะมันต่อสู้ แต่เราอ่ะนะมีช่องทางในการหาทรัพย์อ่ะช่องทางในการหาเงินอย่างสมมุติจะไปพบลูกค้าจะไปหาลูกค้า กลับกลายเป็นว่า สู้แข่งขันกับคนอื่นเขา แต่มันเป็นเดือนที่เราจะได้ชัยชนะหลังจากสู้แล้วนะคือมันไม่ใช่เดือนสบายอ่ะแต่มันเป็นเดือนหาทรัพย์ได้หาเงินได้หามีรายได้เข้ามานะอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของชาวราศีเมษทีนี้นะมาพูดถึงเรื่องของความรักกันบ้าง นะเรื่องของความรักเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เดือนนี้นะครับตลอดทั้งเดือนเนี่ยพระศุกร์เนี่ยเดี๋ยวจะทำการย้ายช่วงประมาณวันที่แปดกันยายน พอพระศุกร์ย้ายกลับเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนินะครับของชาวลัคนาราศีเมษ ใครที่เคยมีปัญหารู้สึกเบื่อเซ็งและฉันปัญหาเยอะฉันเครียดฉันไม่อยากมีความรักเดี๋ยวเดือนนี้นี่นะความรักดีๆจะกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยใครเคยทะเลาะกันเคยเคยมีปากเสียงกันโอ้โหเดือนนี้หวานชื่นนะผมมองว่ามันจะกลับมาหวานชื่นนะครับครอบครัวมีความสุขครอบครัวมีความอบอุ่นกันอีกครั้ง คนรักเนี่ยนะเคยโกรธกันไปก็จะมีเกณฑ์กลับมา ขอคืนดีหรือว่าเราไปขอคืนดีเขาเนี่ยนะ จะดีนะครับจะดีจะได้รับความรักดีๆนั้นกลับเข้ามาเพราะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะมันมากระตุ้นแล้วนะครับทำให้ ลัคนาราศีเมษเนี่ยเดี๋ยวจะพบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะอย่าลืมทำบุญเติมบุญเติมกุศลบุญกับบ้านบุญกับแม่นี่แหละนะจะส่งเสริมทำให้หลายๆอย่างนั้นดีขึ้น ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ติดตามฟังกันมาจนถึงท้ายคลิป ถ้าท่านใด นะครับสนใจผูกชะตาดูดวงเนี่ยก็ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับให้กับทางผมและก็ทางทีมงานด้วย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีปลอดภัยจากโรคภัยพิบัติต่างๆนานามีแต่ความเจริญมีแต่ความรุ่งเรืองมีแสงสว่างมีทางออกในชีวิตประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยครับ